สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนอีกครั้งนะคะ ที่ฟอร์ดพระนครนะคะ เกษตรนวมินทร์นะคะตอม่อที่ 71 วันนี้นะคะแจนนะคะเข้าโชว์รูมมานะคะ ก็เลยพบกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Wildtrak นะคะ ตัวท็อปนะคะของขับ 2 นะคะ ตัวนี้เป็น 2,000 ดีเซลนะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาตกแต่งอะไรเพิ่มก่อนที่จะส่งมอบนะคะ ตัวนี้นะคะเดิมๆก็จะเป็นเครื่อง 2,000 ดีเซลนะคะเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้อยู่ที่170 แรงม้านะคะ แล้วก็405 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าแล้วก็ไฟหน้านะคะ เดิมๆนะคะ ก็จะเป็นแบบสีเทากราไฟนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะระบายอากาศเนี่ยได้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมค่ะ มาดูในส่วนของถัดไป ตัวนี้นะคะ Wildtrak ของเราเนี่ยข้อดีก็คือแต่งแค่ล้อ เปลี่ยนแค่ล้อ ก็สวยงามหล่อเฟี้ยวแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาแต่งอะไรเพิ่มเติม ในส่วนของตัวนี้นะคะก็จะเป็น ยางนะคะขอบ 18 นะคะ ลายมาเวลเลยนะคะ โอ้โห หล่อๆ เท่ๆ กันไปเลยค่ะ สเปคนะคะจะเป็น 265 65 R18 นะคะ ตัวนี้นะคะไม่ได้เสริมนะคะ ความสูงเพิ่มเติมค่ะ อันนี้เดิมๆเลยค่ะ คุณลูกค้าจะเห็นนะคะว่าเปลี่ยนแค่ล้อเนี่ย ตัวนี้ก็สวยแล้วค่ะ จัดเต็มแบบที่ล้อได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ เอาออฟเซ็ตนะคะ เดิมๆเป็นออฟเซ็ตศูนย์นะคะ ไม่ได้ล้นออกมามากนะคะ ตัวนี้นะคะลองดูนะคะ สวยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น roll bar นะคะ rack หลังคาตัวนี้จะเป็นมาตรฐานของโรงงานที่เราให้เลย สังเกตได้นะคะว่าตัวนี้จะสวยกว่าตัวเดิมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหลังนะคะ สัญลักษณ์ Wildtrak นะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็โครมนะคะ ก็จะเป็นครอบดำอยู่แล้ว ถ้าเพิ่มความดุดันอีกหน่อยก็ใส่ครอบไฟแค่นั้นเองค่ะ ก็จบเลย ก็นี่นะคะ บันไดท้ายนะคะ ก็จะสวยงามอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ไม่ได้แนวแต่งนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแค่แม็กได้เลยนะคะ มีแม็กนะคะ มียางเท่ๆนะคะออฟเซ็ตจะบวกจะลบนะคะ ยังไงบอกแจนได้เลยแจนพร้อมแต่งให้ลูกค้าได้ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ให้ชมคันนี้นะคะก่อนส่งมอบ ของลูกค้านะคะยังไงวันนี้แจนฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวแจนจะมาแวะ พาลูกค้านะคะ ชมคลิปต่อๆไป ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้แจนด้วยนะคะ และถ้าพี่ๆนะคะ มีไอเดียการแต่งแบบไหนนะคะ ทักมาหาแจนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ที่เบอร์ 0818262623 แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะแจนไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ